สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารม นี่เหลืองามยามดี <laughs> วันที่ยี่สิบเจ็ด ครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เซลกามาส่งมอบรถแทรกเตอร์ แอล ซี ศูนย์ สอง แปด คันที่สองของมือนี้นะครับแต่ว่าคลิปนี้เซลกาเสียวลงวัน วันเสาร์นะครับ <laughs> ลงวันเสาร์เสาร์ที่ยี่สิบแปดนะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวของพี่มนัสจะสิลงเป็นวันที่ยี่สิบเก้าแทนนะครับ เป็น แอล ซี ศูนย์ สอง แปด นะครับเพิ่นเอา แอล สามหกศูนย์ แปด เทิร์น กับเซลกะนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเทิร์นได้จักบาท นะครับ นี่แหละงามอยู่บ้านหนองดุมนะครับตำบลหนองหัวช้างอำเภอกันทรารมนะครับจังหวัดศรีสะเกษใกล้ๆโชว์รูมนี่แหละนะครับประมาณ สิบโลนี่แหละครับออกจากโชว์รูมมา ย้อนแสงเนี่ยอู้งามงามงามนะครับ งามงาม ใส่กับพานสองสองห้า E Pro นะครับไทยลึกยังแกนโลกคือกัน เพิ่นเอาอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ สามหกศูนย์แปดเพิ่นก็มีอุปกรณ์สามชิ้นคือกันนะครับ เซลกาตีเทิร์นให้เพิ่นอยู่สองแสนกับสี่หมื่นบาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นบาทเพิ่น เป็นลูกค้าเก่าเกรด เอพัทนะครับลดดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ สาม เอ บวกนั่นแหละนะครับ เพิ่นเอางวดอยู่หกปีนะครับปีละ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาทบ่มีงวดใหญ่บ่มีคนค้ำนะครับ โอ้สวยสวยสวย โฉบเฉี่ยวเป็นว่า นะครับ เหลืออยู่สองนะครับ เหลืออยู่สองคัน สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับที่นี่ที่มีแต่ สี่ศูนย์สองแปด ตัวนี้ละนะครับ นี่เป็นยางดันล็อบนะครับมันสีไง น้ำสีกว้างของสี่สิบนะครับ ก็แล้วแต่ผู้มักแต่ว่าดอกห้างนะครับเบิ้งมุมใดก็ มองมุมไหนก็ดูดีเหมือนนะ <laughs> ของแถมสองรถพ่วงคือเก่ามาตรฐานเดี๋ยวพาไปเบิ้งขั้น ขั้นถีพอเป็นเอาเทิร์นนะครับคุณพ่อสมบัติ ลืมบอกซื้อเพิ่นตัวละสมบัติ นาพรมนะครับ ขวดเอาเดี๋ยวเซลกาพาไปเบิ้ง ขั้นเพิ่นเทิร์นนะครับว่ามันสวยแค่ใดคือใดราคาหลายแท้ นี่นะครับป้าเดี๋ยวเราขึ้นแล้วเรียบร้อยมาบ่ทันเลยบ่ได้ฟังเสียงเครื่องเลย วี ไอ พี เป็นว่านี่แหละครับ ปริญญาหางไทย <laughs> โอ้เพิ่นใส่ ชัดสปริงสิ่งพร้อมตัวนี้ มาตรฐานบ่นะครับ ยังบ่ทันได้เคยตัดท่อนขัดเด้นี่ สุดยอดนะครับ เฟอร์นิเจอร์ครบ <laughs> อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสาม ดี ขีด เอส ครับรุ่นนี้จะเป็นตั้งแต่พร้อมรถพุ่นละ นะครับนี่พานเป็นสองสองห้า E Pro นะครับไทยลึกยังแกนโลกกันเด้ไทยจนใบเหียน เพิ่นเคยใส่พานโค้งนี้นะครับใส่ดีเพิ่นว่าเพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยเอาโค้งนี้คือเก่านะครับ อืม อ่าหลังคาก็แต่พร้อมรถเพราะว่าสติกเกอร์ยังยังอยู่ ผลสติกเกอร์ทั้งเทิงหลังคายังยังอยู่นะครับ นี่ละ สองแสนสี่นะครับเซลกาเทิร์นให้เพิ่นเป็นดีที่นะครับ เป็นเกียร์ทั้งข้าง ห้าพันกว่าชั่วโมง นะครับ หลีกทางรถก่อน อืม นี่ นะครับลูกค้าท่านใดสนใจอยากเอาไปดูแลต่อนะครับ เขาไปเบิ่งได้รถที่เขาไปโชว์รูมศรีสะเกษอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ ดาวได้ผ่อนได้คือกัน มาทานโหคนใส่ของแถบเป็นตัวนี้ กองเครื่องกองโซลาร์กองไฮดรอลิกนะครับ เบิ่งใบ โรตารี่ ยังใส่ได้อีกยาวไกลนะครับ <laughs> โอ้มาทานมาทาน แนวนี้ เอานะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้รถแทรกเตอร์คูโบต้าก็ติดต่อเซลกามาได้นะครับเบอร์โทรอยู่ซื้อคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวสิไปส่งของเซลอุ้มอีกคันหนึ่งเป็นหาสิบแรงเดี๋ยวไทยเบิ่งอีกนะครับเพิ่นเอาเทิร์นนี่กันสี่เจ็ดเทิร์นเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าใดจังว่ากัน <laughs> ในคลิปนั้นนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ